สวัสดีครับพบกับแอดมินแทนนะครับผมกับแนวทางหวยฮานอยวันนี้นะครับ วันจันทร์ที่ 8 นะครับพฤษภาคมนะตามกันต่อครับสำหรับแนวทางหวยฮานอย เด่น 3 แถวครับ แถวแรก ปกติ 10 นะครับ มากับ 2 3 4 5 แถว 2 พิเศษครับ 56 มากับ 9041 แถวที่ 3 VIP นะครับ 01 มากับ 3582นะเด่น 3 แถวนะครับผม ดึงเด่นไปที่ 10 ครับ มากับ 2 3 4 5 นะครับ 1 มา 10 ครับ 12 13 14 15 นะครับ 0 มา 02 ครับ 03 04 05 หลักร้อย 6 ครับ 610 นะครับ 612 613 614 615 602 ครับ 603 604 605 เน้นไปที่ 10 12 แล้วก็ 02 นะครับ 610 612 602 สำหรับแนวทางหวยฮานอยนะครับ วันจันทร์ที่ 8 พฤษภาโชคดีครับ